วิน เมธวิน วอนมูฟออน ดราม่าแฟนอินเตอร์ไม่อินงานคู่ เต้ย จรินทร์พร เจอดราม่าจนได้สำหรับโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ในฐานะฟรีแลนซ์ของนางเอกเต้ย จรินทร์พร อย่าง เอนิกมา สอง บุหงาหมื่นภมร ประกบคู่กับวิน เมธวิน แต่กลายเป็นมีประเด็นที่แฟนๆต่างชาติไม่พอใจที่เปลี่ยนนางเอกภาคแรกจากพริม ชนิกานต์ ตั้งกบดี เป็นสาวเต้ย จนถล่มคอมเมนต์เรื่องนี้กันถล่มทลาย เรื่องนี้วินได้เปิดใจว่า หลังเปิดตัวซีรีส์กระแสค่อนข้างดีมาก ยังไม่เห็นคอมเมนต์ดราม่า แฟนคลับก็ติง มูฟออน นางเอกคนเดิมไม่ได้ ส่วนตัวอยากให้เปิดใจลองโฟกัสที่ผลงานก่อนอย่าด่วนตัดสิน ไม่ซีเรียส มีภูมิต้านทานงานวงการเยอะแล้ว เข้าใจกระแสเปรียบเทียบเรื่องปกติ ดีใจได้ร่วมงานกับอีกฝ่าย หลังดราม่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเต้ย